คงรู้สึกไม่ดีนักพะยะค่ะ
อะไรกัน
อะไรนะ
โอ้ปฏิเสธฝ่าบาทเหรอ
ตอบ
ไม่ฟังเหรอ
ปฏิเสธนะ
แบบนี้มันอวดดีชัดๆ
<laughs> ลุกขึ้นเถอะ ขุนนางเอ๋ยเจ้าไม่ต้องถ่อมตัวไปหรอกผลงานที่เจ้าสร้างนั้นยิ่งใหญ่มาก ไม่ต้องให้รางวัลหรอก หากข้าไม่ให้รางวัลเจ้าแล้วเรื่องนี้แพร่ออกไปคนใต้หล้าคงด่าข้าว่าเลือดเย็น <laughs> ไม่เป็นไรหรอกเจ้าอยากได้อะไร ก็พูดมาเถอะ ข้าเป็นถึงผู้ปกครองแห่งต้าเฉิน หรือเจ้ายังกลัวว่าข้าจะให้เจ้าไม่ได้
กระหม่อม เดิมกระหม่อมเป็นเพียงทหารกล้า ไร้ความต้องการอื่น ท่านพ่ออายุมากแล้วขอเพียงได้กลับจวนตระกูลลู่อยู่เป็นเพื่อนท่านพ่อสักช่วง เพื่อทดแทนคุณ
ได้ ข้าจะให้เจ้าตามที่เจ้าขอ
ขอพระทัยฝ่าบาท
<laughs> ลุกขึ้นเถอะ <laughs>